สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อสิ่งที่เขากลัวที่สุดในตัวคุณ เขากลัวอะไรที่สุดในตัวคุณเอ่ย The Hangman Three of Pentacles Ten of Swords The Moon Nine of Swords อ๋อ อุ๊ยอันนี้ไพ่หมายเลข83หมายเลข83ส่วนใบนี้หมายเลข38 83 38 73 37หรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่89โอเค เขากลัวอะไร มากที่สุดในตัวคุณ คือคุณเนี่ย เอาแบบซอฟต์ก่อนนะ อย่างแรกเลยอะ คือคุณเป็นคนที่ โน้มน้าวเก่ง โน้มน้าวจิตใจเก่ง เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเขามีความคิดต่างกับคุณ หรือคุณต้องการอะไร แล้วเขาไม่เห็นด้วย คุณจะมีวิธีการ ในการโน้มน้าวเขาทำให้เขาต้องยอมแพ้ อย่างช่วยไม่ได้ <laughs> แบบนั้น เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนโน้มน้าวเก่ง คุณพูด ดูแบบ ดูน่าเชื่อถือ ดูน่าฟัง หรือมีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เป็นคนที่ ค่อนข้างจะฉลาด ใน การวางแผน อดทนรอได้ เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แล้วคุณไม่จบง่ายๆด้วย คือถ้าสมมติว่าพูดง่ายๆคล้ายๆกับแบบว่าถ้ามีความแค้นนะ10 ปีแก้แค้นก็ไม่สายอะไรอย่างเงี้ย คุณรอได้ สมมุติคุณโกรธเขา ตอนเนี้ย แต่คุณยังไม่มีโอกาสที่จะชำระแค้นหรือจัดการเขาหรือเอาคืน ผ่านไป1 ปีอ่ะ คุณไม่ได้ลืมเรื่องนี้นะ เขาอาจจะลืมไปแล้ว แต่คุณยังไม่ลืม คุณยังเก็บเอาไว้ในใจ และคุณก็จะ รอชำระแค้น เป็นคนที่อดทนได้ รอได้ อันเนี้ยเรื่องที่สอง อดทนเก่ง รอเก่ง ค่อนข้างจำฝังจิตฝังใจนะคะ ไม่ยอมใคร โดยเฉพาะใครที่มาทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ ทำให้คุณหงุดหงิด ทำให้คุณไม่พอใจ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> รอวันที่จะเอาคืน เหมือนนิ่งนะ เหมือนสงบนะ เหมือน ไม่สนใจอะไร อะไรอย่างเงี้ย เหมือนผ่านพ้นไปละ วันไหนก็ตามที่ศัตรู หรือแม้แต่เขาอะ <laughs> ถ้าเขาล้มเมื่อไหร่ คุณซ้ำทันที กรณีที่แบบคุณโกรธเขาหรือว่ามีเรื่องอะไรที่มันค้างคาใจกันอยู่อะค่ะ วันนี้อาจจะยังไม่เคลียร์ ผ่านไป1 เดือน1 ปี เคลียร์ก็ไม่สายสำหรับคุณนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรก็ตามที่มันยังค้างคา มันคือยังไม่จบ คุณสามารถขุดมันขึ้นมาใหม่ได้ สามารถย้อนอดีตกลับไปเมื่อวันวานว่าเขาเคยทำอะไรผิดเอาไว้ เขาเคย ทำพลาดอะไรเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย นะคะ อ่ะ ต่อไป คุณเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนนะ เซนซิทีฟมากๆด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เขาก็กลัวเหมือนกัน เพราะว่า ถ้าเขาทำอะไรผิดพลาดไปเพียงเล็กน้อย มันก็อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ ซึ่งวันที่คุณอารมณ์ดี อาจจะเป็นโชคดีไป แต่ถ้าไปเจอวันไหนที่คุณอารมณ์ไม่ดีขึ้นมา เรื่องเล็กๆน้อยๆกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ เซนซิทีฟมาก มากๆเลย และดราม่าเลยนะ drama queen อะ drama king drama queen อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วบางที คุณมักจะ เก็บกด เก็บ เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องเล็กเรื่องน้อยเอาไปใส่ใจ ในมุมของเขาอ่ะเขาอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือมุมของคนอื่นอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยอ่ะเรื่องทั่วๆไปแต่คุณคือ ไม่ได้ สำหรับคุณมันเป็นเรื่องใหญ่ แล้วคุณเป็นคนที่ไม่ได้พูดออกไปแบบทันทีอะค่ะค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความอดทนหรือมีความเงียบอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆเก็บกดด้วยส่วนหนึ่ง ไม่พูดออกไปจะนิ่งๆ ทำเหมือนโอเคทำเหมือนไม่เป็นอะไรแต่เป็นมากด้วย อย่างเงี้ย ซึ่ง ตอนแรกๆเขาก็อาจจะไม่รู้หรอกแต่พออยู่กับคุณไปนานๆคบกับคุณไปนานๆอ่ะอาจจะค่อยๆเห็นมุมนี้ มันก็จะมาสอดคล้องกับไอ้เรื่องที่ว่า เอาเรื่องเก่าขุดเรื่องเก่ามาพูดอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะคิดว่าคุณไม่คิดอะไรคุณหายโกรธแล้วคุณไม่ซีเรียสอะไรเรื่องนั้นเพราะว่ามันผ่านไปแล้ว แต่จริงๆแล้วคุณยังฝังจิตฝังใจไม่เคยลืมมันยังเป็นเหมือนเงาตามตัวยังอยู่ในหัวฝังอยู่ใน สมองของคุณนะคะ เนี่ย เขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาที่มีปัญหาทีไรอ่ะมันดูหนัก ทุกทีเลยแล้วแบบอารมณ์คุณไม่ธรรมดา คุณจะดราม่ากว่าคนทั่วๆไปคุณจะน้อยอกน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยมากเป็นพิเศษ อันนี้ในมุมที่เขามองนะซึ่งเราไม่รู้นะว่าคุณแบบขนาดนั้นหรือเปล่า และอีกเรื่องหนึ่งก็คือคุณเป็นคนที่ ไม่ยอมคนน่ะ คือเหมือนจะยอมเหมือนจะนิ่งเหมือนจะ เรียบๆง่ายๆแต่เอาจริงๆมีความดื้อ แบบดื้อเงียบอะค่ะ อย่างที่บอกอะว่า แค้นนี้ต้องชำระ10 ปีล้างแค้นก็ไม่สายอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะไอ้การที่นิ่งไอ้การที่เฉยไปไม่ได้หมายความว่าคุณยอมแพ้หรือปล่อยผ่าน หรือปล่อยวาง คุณแค่รอวันกลับมาเอาคืนแค่นั้นเองนะ คือเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบ เรียกว่า แค้นโหดอะ เวลาโกรธใครคือค่อนข้างโหดค่อนข้างจริงจัง ส่วนใหญ่นะที่เขากลัวจะเป็นเรื่องของอารมณ์คุณ เป็นอารมณ์ในด้านลบของคุณที่แบบว่า บางครั้งก็เข้าใจยาก เข้าไม่ถึง ไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงดีเพราะบางทีเขาคิดว่าเรื่องนี้มันไม่น่าโกรธอ่ะมันไม่น่าจะมีอะไรมากอ่ะ แต่คุณก็โกรธไง คุณก็ไม่พอใจไงคุณก็หน่อย <laughs> ประมาณนี้นะคะ คือสิ่งที่เขากลัวที่สุดในตัวคุณ อ่ะ ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ และถ้าใครสนใจจะเช็คดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะ รายละเอียดอยู่ในช่อง description ด้านล่างนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ